สวัสดีค่ะทุกคน อีเดงนะคะ อีจากช่อง Eeds channel ค่ะ เสียงแจ๋วๆมาเหมือนเดิมค่ะทุกคน วันนี้นะคะ อีกลับมาบ้านพ่อบ้านแม่นะคะ ที่สวนค่ะ และมีของดีๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนกันอีกแล้วค่ะ นี่ไงคะเห็นไหมคะ นี่คือสวนพริกนะคะ แหล่งขุมทรัพย์ของแม่ จากข้างบ้านนะคะทุกคน ปลูกออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคน ไม่มีสารกัน อ่าแมลงแล้วก็ยาฆ่าแมลงเลยนะคะทุกคนนี่ค่ะ ข้างบ้านค่ะ แล้วปลูกด้วยกระสอบปุ๋ยนะคะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้อีกจะลงคลิปรายละเอียดให้ทุกคนได้รับชมค่ะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน อีทเองนะคะ อีทจากช่อง Eeds channel ค่ะ เพิ่งเสร็จจากงานนะคะ เพิ่งตากผ้าเสร็จ เพิ่งซักผ้าตากผ้าเสร็จ เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดใช่ไหมคะ ก็จัดการซะให้เรียบร้อย พรุ่งนี้ต้องทำงานต่อ ตามคำสัญญาค่ะทุกคน เมื่อวานสืบเนื่องจากเมื่อวานคืออีทอะ กลับมาบ้านใช่ไหม แล้วเสร็จแล้วอีทก็มาถ่ายรูปนั่นโน่นเนี่ยค่ะ ลง Facebook แล้วมี เอฟ ซี แฟนคลับของอีทอะนะคะ ใน Facebook อะบอกว่า อยากเห็นสวนพริกของแม่ นะคะ สืบเนื่องมาจากว่า อ่า ที่ผ่านมานะคะทุกคนพริกอะมันแพงมากใช่ไหม แล้วแม่อีทอะเขาเป็นคนที่ชอบชอบปลูกช่างปลูกนี่ค่ะ แล้วปรากฏว่าพริกแม่มันขายได้แล้วแม่อีทอะขายถูกมาก ตอนนั้นกิโลละสองร้อย สามร้อยเลยนะทุกคนแม่อีทขายแค่ร้อยห้าสิบบาท พริกออกมาเท่าไหร่ก็ไม่พอ บวกกับช่องที่ตัวเองปลูกแล้วมันเยอะมากจนได้ขาย เสร็จแล้วบวกกับพริกแพงและได้ราคา และอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ แม่ก็เลยปลูกเยอะมาก จนทำให้เป็นที่มาของสวนพริกบ้านแม่นะคะ ทุกคน เสร็จแล้วพออีถ่ายรูปลงในใน Facebook ใช่ไหมเพื่อนๆก็เลยบอกว่า ให้ถ่ายวิธีการปลูกพริกของแม่ให้หน่อย เพราะแบบมันสวยมาก มันดูแบบละลานตามากเลยอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนก็ไปเดี๋ยวอีจะพาไปดูนะคะ ทุกคนว่าพริกที่สวนมีอะไรบ้างแล้วเป็นยังไง แต่เนื่องจากว่าตอนนี้แม่ไม่อยู่นะทุกคน แม่ไปสวน แล้วอีทก็ไม่สามารถที่จะจำชื่อได้ว่าพริกที่แม่ปลูกอ่ะชื่อว่าอะไร เอาเป็นว่าเอามาให้ดูเอามาให้ชมบรรยากาศสวนพริกของแม่แล้วกัน แล้วเดี๋ยวแม่กลับมาแล้วอีจะถามแม่ว่าพริกที่แม่ปลูกอะนะคะว่าพันธุ์อะไรแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาลงในช่องคอมเมนต์นะทุกคนเพราะอีดาจะรีบตัดคลิปนะคะเพราะสัญญาไว้ว่าจะลงคลิปภายในวันนี้นะคะ โอเคถ้างั้นไปเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ข้างหลัง เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือเป็นลานหน้าบ้านนะคะ เป็นหน้าบ้านเนี่ยค่ะ อันนั้นคือตัวบ้านนะ อันนั้นคือศาลาที่พ่อนั่งอยู่ตรงนั้นต้นมะยงชิดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะต้นเสาวรสนะทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็นต้น อ่าแอปเปิลน้ำหรือลูกกาโดคนใต้นะคะ นี่ค่ะพริกที่แม่ปลูกนะคะ อันนี้คือเขาเพาะพันธุ์พริกไว้นะคะ ทุกคนแล้วก็แม่แยกไปหมดแล้วนะคะ แยกไปหมดแล้ว แล้วก็ นี่ค่ะ มีการตัดยอดแล้ว พริกจะได้โตนะคะ แล้วก็ผักอื่นๆอีกมากมายค่ะ นี่ และนี่ค่ะ คือวัสดุที่แม่เอามาปลูกพริกนะคะ ต้นนี้คือสวยงามมาก อิดไม่รู้ว่าพริกอะไรอ่ะทุกคน อิดไม่รู้จักชื่อต้องขออภัยค่ะ พริกชี้ฟ้าหรือเปล่า เพราะพริกมันพริกจินดา พริกชี้ฟ้า แต่คิดว่าน่าจะเป็นพริกชี้ฟ้านะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ใกล้จะได้เก็บแล้วนะทุกคน เดี๋ยวแม่เขาก็จะเก็บแบบนี้ค่ะ ลูกพอเหลืองๆแบบนี้ แล้วก็เก็บไปขายนะคะ นี่ นี่ค่ะ แล้วก็จุดเด่นตรงนี้ตรงที่ เอฟ ซี หลายๆคนเขา เขาอยากจะให้อ่า อีถ่ายทำอะนะคะว่าแม่ปลูกกับอะไรนี่ค่ะ กระสอบปุ๋ยกระสอบอาหารสัตว์ค่ะทุกคนที่แม่ใช้ปลูกนะคะ เป็นยังไงบ้าง อันนี้คือเฉพาะลานหน้าบ้านนะคะ นี่นี่คือลานหน้าบ้าน นี่ค่ะ ที่แม่ปลูก เป็นไงคะ ดกไหม ทุกคนแล้วอีจะบอกว่าแม่อีไม่ได้ใช้สารเคมีนะ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเลยนะ เขาก็ปลูกอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ใช้ดินดินไปมาจากไหน ดินไปมาจากในสวนนะคะ สวนที่เราปลูกผลไม้นะคะ ทุกคนแม่จะขุดดินใส่อ่ามาในถุงนะคะ ก็ความยาวถุงอะค่ะ ก็ตีเป็นห้าส่วนนะคะ แม่จะใส่ดินประมาณ หนึ่งจุดห้า ส่วนนะคะ หนึ่งจุด เขาเรียกว่ายังไงอะ ถุงห้าส่วนนะอะถุงสี่ส่วนอะถุงสี่ส่วน แม่จะใส่เป็น หนึ่งจุดห้า นะคะ ทุกคนโดยประมาณนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น ผักแว่น ใบบัวบกอะค่ะ ค่ะ นี่คืออวดผักสวนครัวของแม่เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม แต่มันไม่ใช่ไฮไลท์นะทุกคน เดี๋ยวอีจะพาไปดูไฮไลท์กันค่ะว่าเป็นอะไรที่ทุกคนเขาอยากเห็นไปค่ะ โอเค เห็นหน้าละ หน้าสดนะทุกคน สดมากๆ สดดิ้งๆเลย นี่เราจะพาไปดูไฮไลท์กันนะคะ ที่ทุกคนเขาอยากเห็น ค่ะ อันนั้นต้นมะยงชิดนะคะ ระหว่างเดิน อันนี้ก็จะเป็น อ่า แก้วมังกร แล้วก็อันนี้เป็นอะไรอ่ะ ฝักมะรุมค่ะ ทุกคนเห็นข้างหน้าไหม นี่จ้า สวนพริกของแม่ทุกคนเห็นไหมละลานตามาก มีเป็นร้อยกระสอบเลยนะทุกคน นี่คือขุมทรัพย์ของแม่เลย แต่ที่แน่ๆรอแป๊บหนึ่งนะทุกคน ผ้าห่มอีตกค่ะ เดี๋ยวไปเก็บผ้าห่มแป๊บหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บผ้าห่มก่อน ราวจริงๆมันอยู่ข้างหลังอะค่ะทุกคน แต่มันไม่โดนแดดนะ นี่ก็เลยจะต้อง มาตากข้างนอก แค่เสร็จเรียบร้อย ไป ไปดูพริกของแม่นี่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นถุงสั้นนะทุกคน อันนี้ปลาถุงสั้นแม่จะใส่ประมาณหนึ่งส่วนสามอะค่ะ อันนี้จะเป็นรุ่นเล็ก ที่เพิ่งจะลงนะคะ ของแม่จะมีทั้งหมดสามรุ่น ทุกคนเห็นไหม สามแถวแรกจะเป็นรุ่นเล็ก สองแถวหลังก็จะเป็นรุ่น รุ่นที่แบบโตขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เป็นลูก แล้วก็รุ่นสุดท้ายน้นค่ะ รุ่นที่เก็บผลผลิตได้แล้ว อันนี้คือรุ่นเล็ก อันนี้รุ่นที่แบบโตขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ แม่เขาก็จะเริ่มเด็ดนะคะ พออีจะบอกแม่ว่าอีดาไปดูในซีรีส์มาใช่ไหมทุกคน ไปดูในซีรีส์แล้วก็ไปดูในของอะไรนะ สไปเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือการปลูกพริกที่ในเกาหลีหรือในญี่ปุ่นนะนะ เขาก็จะเด็ดใบออกใช่ไหมคะ นี่ค่ะ แต่อันดับแรกคือแม่เริ่มเด็ดยอดละ แม่เด็ดยอดแล้วค่ะ เห็นไหมคะทุกคน นะคะ เทคนิคของเขาก็คือจะเด็ดยอดแล้วก็ให้ตัวนี้แตกมา แล้วมันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะคะทุกคน คิดว่าเดี๋ยวเอาหน้าอีดอกดีกว่านะ อายหน้าสดอะค่ะทุกคน ไป เดี๋ยวอีถ่ายให้ไปดูเรื่อยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาหน้าอีดอกก่อน อ่ะ มาเห็นเต็มๆนี่ค่ะ อันนี้คือมีการเก็บไปแล้วนะ แล้วก็แม่จะรดน้ำผัก แม่จะรดน้ำผักตอน อ่า ตอนเย็นนะคะ เพื่อที่ว่ากลางคืนแม่บอกว่ามันจะได้ชุ่มน้ำใช่ไหมคะ อู้ นี่แม่มาปลูกนี้ด้วยทุกคนเห็นไหม ค่ะ ก็เราก็จะมีเสียงไก่ขันอะไรควบคู่กันไปด้วยนะคะ ถุงเท้าอีทเปียกหมดเลย ไม่ซักละ ใส่อย่างเงี้ย อุ้ยขอโทษค่ะ underwear อ่ะ นี่ค่ะ เป็นไงสวยไหมทุกคน สวยไหมคะ อืม นี่ค่ะ พริกแม่จะดกมากเลยนะ ค่ะ ตอนนี้ก็คือแม่เก็บไปหมดแล้วนะทุกคน มันจะไม่ได้เก็บอีกจนกว่าเดี๋ยว แม่บอกว่าต้องรออีกวันสองวันนะคะ ให้มันสุกกว่านี้ แต่แม่ก็จะเริ่มทยอยเก็บบ้างเล็กน้อยก็คือเย็นนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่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  อ่ะ อย่างเงี้ย เดี๋ยวก็คือจะเก็บได้แล้วนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้ ทำไมที่นี่ถึงได้พริกได้สวยได้งาม นี่ค่ะ ทุกคนเห็นอะไรไหม มันอยู่ใกล้กับคอกไก่ค่ะทุกคน นี่คือคอกไก่ของแม่นะคะ และแม่ก็จะปล่อยไก่ออกมานะทุกคน ให้มันหากินตามธรรมชาติ แล้วก็นั่นนะคะ มันอย่างนั้นนะ แล้วเราก็จะได้มูลสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้ อืม นี่ค่ะ ก็เคล็ดลับมีอยู่แค่นี้ค่ะทุกคน นี่คือคือตัวบ้านนะคะ ส่วนผักข้างบ้าน นี่ค่ะ ก็เคล็ดลับประมาณนี้ค่ะ แต่แม่เขาจะนี่เห็นไหมคะ ใบอะไรแบบเนี้ย คือเขาจะเอาออกหมดเลย นะคะ เขาจะเอาออกหมดเลย นี่ค่ะ นี่คือ present รีวิว สวนพริกข้างบ้านของคุณแม่นะคะขุมทรัพย์ค่ะ แม่ได้หลายตังค์แล้วนะทุกคน ตอนแรกปลูกเล่นๆ ปลูกไว้กินในบ้านค่ะ กลายเป็นเศรษฐกิจเฉยเลย แล้วก็อยากจะ present ทุกคนนะคะ พาเดินเวียนหัวนิดนึงนะ นี่ทุกคนเห็นไหม พริกสีม่วงค่ะทุกคน สีสวยมากแล้วก็เผ็ดมากด้วย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก่อนอีจะกลับไปทำงานนะ อีต้องช่วยแม่เก็บพริกแล้วละเย็นนี้ พริกสีม่วงจะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ต้น ห้าต้น หกต้นนี่ค่ะ อืม พริกสีม่วงแต่ผสมออกมาก็สีแดงเหมือนกันนะ มันจะออกส้มๆม่วงๆอะค่ะทุกคน สวยงามมากเห็นไหม อืม ค่ะ อ๋อ แล้วถามว่าแม่ใส่ปุ๋ยอะไรใช่ไหม อีลืมบอกเมื่อกี้ คือแม่เขาจะผสมพวก อะไรอะคะกะปิ อ่า เอ็มร้อยห้าสิบ พวกน้ำยาชูกำลังอะค่ะ น้ำตาล แล้วก็พวกนมที่หมดอายุอะค่ะทุกคน ก็เอามาใส่นะ เป็นยาบำรุงต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าที่โรงที่ที่บ้านนะคะ มีหลานใช่ไหมคะ สองคนก็คือน้องแพมกับน้องมัดหมี่ เขาจะมีนมโรงเรียนมานะคะ แล้วก็บางครั้งอะเขาไม่กินใช่ไหม แล้วบางทีปิดเทอมอะค่ะ คือเขาให้มาเยอะมาก แล้วบวกกับหลานๆ คือเขาโตแล้ว เขามีทางเลือกในการที่แบบ ทานนมอย่างดื่มนมอย่างอื่นนะคะ ก็ทำให้นมนั้นอะมันก็ดื่มไม่หมดใช่ไหมคะ แล้วบางครั้งมันก็เยอะเกินจนกระทั่งหมดอายุอะค่ะ แม่ก็เลยเอามาทำเป็นเนี่ยค่ะ ก็ดีกว่าทิ้งไปเฉยๆนะ ก็มาทำเป็นอ่า ปุ๋ยของ พริกนะคะทุกคน โอเค ตอนนี้เริ่มร้อนละ นี่ถ่ายทำกันแบบตอนเที่ยงๆเลยนะคะ ก็ค่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะ อีกก็นั่งนั่งอยู่ใน <laughs> นั่งงงๆอยู่ในดงพริกของแม่เลย ก็ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนก็เคล็ดลับของแม่ไม่มีอะไรเหมือนที่อีทบอกอะค่ะ แม่ก็จะแบบไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี ก็จะรดน้ำทุกวันนะคะ รดน้ำทุกวันแล้วก็ใบที่อยู่ด้านล่างอะไรเงี้ยค่ะ อะไรเงี้ยก็คือก็จะเด็ดออกนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าให้ต้นเขาได้เจริญเติบโตแล้วก็ได้ออก ออกออกออกผลนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือบ้านเราอ่ะมีการเลี้ยงไก่นะคะ ไก่เยอะมาก ก็มันน่าจะเป็นอานิสงส์ของการเลี้ยงด้วยอะไรเงี้ยค่ะ บวกกับอากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนปุ๋ยเสริมหรืออาหารเสริมอะไรเงี้ย เหมือนที่อีบอกค่ะทุกคน คือแม่เขาก็จะผสมนั่นโน่นนี่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เอามารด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 อะไรเงี้ย แล้วก็พวกวัดอะไรนะ พวก พวกแมลงอะไรเงี้ยอีไม่ค่อยเห็นนะทุกคน เพราะบ้านอีทุกคนเห็นไหม คือแบบมันจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพวกพืชพันธุ์ธัญญาหารอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ผักสวนครัวเราก็ปลูกนะ แม่ก็ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะเราปลูกเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ทำให้พริกบ้านเราอ่ะคือขายดีมาก มีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะ แล้วก็พวกพี่ป้าน้าอาที่อยู่ใกล้ๆอะค่ะ ทุกคนเขาก็จะแบบ มามาสั่งกันแบบเยอะมาก เมื่อวานก็มาสั่งไว้กิโลหนึ่งนะคะ แต่แม่บอกว่าแม่ก็ยังไม่ได้ อ่า ไม่ได้ยังไง ไม่ไม่ไม่ได้ที่จะแบบยังยังตัดก่อนอะไรเงี้ยค่ะ และบวกกับวันเนี้ยก็คือแม่เข้าไปรดน้ำทุเรียนในสวนนะ อีก็ไม่ได้ไป เพราะเดี๋ยวอีก็คือจะกลับไปทำงานละ อย่างนึงไปก็ช่วยงานเขาไม่ถูก เพราะเราก็ไม่เคยทำอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็ไม่ว่างสอนนะนะ เพราะถ้าสอนเรามาอยู่มันก็แบบอาจจะแบบไม่ทันอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็แก่แล้วก็อยากทำอะไรมันเสร็จๆอะไรเงี้ย โอเค ก็ตามนั้น ก็เอามาให้ทุกคนดูนะคะ กับ สวนของแม่นะคะทุกคน เอามาให้ทุกคน ลื่นแหละ โอเค ก็เอาให้ทุกคนดูแค่นี้นะคะ ทุกคน นี่กำลังจะล้มละ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไป และเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่อง Eeds Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าพริกสุกเมื่อไหร่ เก็บผลิตผลเมื่อไหร่ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกครั้งค่ะ ตอนนี้ไปก่อนนะ จะล้มแล้ว บ๊ายบายค่ะ